สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ Jackyfreestyle นะครับวันนี้ช่องรายการเราก็ จะนำเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศ ยามเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับที่บริเวณ อ่าวสัตหีบนะครับจุดนี้ที่เรายืนอยู่นี่ก็จะอยู่ที่บริเวณ หน้าโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์เดี๋ยวเราจะแนะนำบุคคลสำคัญให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับแต่ตอนนี้จะขออนุญาต ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศที่อ่าวสัตหีบนะช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนี่นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าหน้าอ่าวสัตหีบนะก็จะมี พ่อแม่พี่น้องนะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจบริเวณจุดนี้ นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ลงไปสู่บริเวณ ชุมชนชาวประมงพื้นบ้าน ด้านล่างนะครับจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วๆไปนะมักนิยมมานั่งรับลมช่วงเย็นๆกันเห็นไหมฮะนั่งรับประทานของว่างกันนะครับ เนื่องจากว่า จุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่ เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า สามารถมองเห็นอ่าวสัตหีบนะครับ อย่างกว้างขวางแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งตรงนี้ไม่ค่อยวุ่นวายด้วยนะครับ เมื่อลงไปด้านล่างนะครับด้านล่างที่เราเห็นเป็นกำแพง อิฐก่ออยู่ตรงนั้นนะฮะ เป็นกำแพงหินก่อตรงนั้นนะครับด้านล่างก็ เขาก็จะนิยมลงไปนั่งพักผ่อนกันด้านล่างนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะฮะเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยนะครับเนื่องจากว่าติดทิวสนที่บริเวณนะฮะในเขตฐานทัพสัตหีบด้านหน้านี้นะครับ เราก็มองไม่เห็นว่าอาทิตย์ตกดิน นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างๆนั้นก็ชอบมานั่งรับลมนะครับ รถจอดเป็นพืชเลยเห็นไหมฮะ จอดเป็นพืชแล้วก็ลงไปนั่งพักผ่อนด้านล่างแล้วบางส่วนก็เข้าไปนั่งรับประทานอาหารใน เรือนต้นนะครับ ทางผู้จัดรายการก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปทดลองชิมฝีมือของเขาสักทีหนึ่ง ร้านนี้นะครับเห็นคนมาจอดรถรับประทานกันเยอะมากเลย นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูสิ่งสำคัญกันครับมาชมกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้า พระรูปของ หมอพรนะครับ ในที่นี้คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ หรือหมอพรนั่นเองอันนี้เป็นพระบิดาของทหารเรือนะครับ พระรูปนี้ก็เป็นพระรูปของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร คราเมื่อพระองค์นั้นทรงออกจากราชการไปนะฮะลาออกจากราชการเพราะว่าทรงเบื่อหน่าย ต่อสิ่งต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง การที่มีผู้ที่ไป ใส่ความพระองค์ท่านเกี่ยวกับเรื่อง หาว่าพระองค์ท่านจะซ่องสุมกำลังเพื่อจะทำการใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมีกล่าวอยู่ในประวัติศาสตร์ อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถหาอ่านได้นะครับ ตรงนี้เป็นเกร็ดนะครับ เป็นเกร็ดอยู่ในประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่ง นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วการที่พระองค์ ทรงเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไว้นั้น เพื่อต้องการที่จะ ให้องค์บุคคลของทางภาคราชการของเรานี่นะฮะ มีความพร้อมในการที่จะ ต่อตีต่อกองกำลังของข้าศึก นะฮะซึ่งเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วในประวัติศาสตร์ นะครับ คราวที่ฝรั่งเศสนั้นได้ยกทัพมาลุกรานนะครับ จังหวัดชายแดนทางด้าน ทางภาคตะวันออกของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นพระรูปของพระองค์หลังจากที่พระองค์ ทรงลาออกจากทางราชการแล้วก็ทรงไปร่ำเรียนวิทยาการนะฮะทั้งไสยเวทพุทธาคมรวมทั้ง ตำรับตำราทางแพทย์แผนโบราณจาก หลายๆที่นะฮะโดยเฉพาะยิ่งพระองค์ก็ไปเรียนจากหลวงปู่สุขนะครับ แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วพระองค์ก็ ออกเดินทาง นะครับ ไปตามหัวเมืองชายทะเลหัวเมืองต่างๆนะครับ เพื่อรักษาผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจากโรคร้ายต่างๆนะฮะพระองค์ก็ใช้วิชาของพระ วิชาสมุนไพรที่พระองค์ร่ำเรียนมานั้นนะครับ ทำการรักษาพ่อแม่พี่น้องอาณาประชาราษฎร์ ที่เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็เลยหลังจากที่ คนป่วยนั้น ได้รับการรักษาแล้วก็หายเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยเรียกพระนามท่านติดปากว่าหมอพร ที่นี้คือกรมหลวงชุมพรหรือพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์ก็ เป็นพระบิดาของทหารเรือ และโรงพยาบาลที่นี้ก็เป็นโรงพยาบาลทหารเรือที่ อัญเชิญพระนามของพระองค์ท่านมาเป็น ชื่อของโรงพยาบาลนะครับ ก็คือ โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ สังกัดทหารทัพเรือสัตหีบนั่นเองนะครับ สถานที่นี้ผู้จัดรายการก็เคยมานอนป่วยนะฮะตอนสมัยอยู่ป.1 ป.2 นะครับ ช่วงนั้นก็ ไส้ติ่งระเบิดนะครับ ดีคุณพ่อพามาโรงพยาบาลเกือบไม่ทันนะครับ ไม่งั้นคงจะไม่ได้มีโอกาสมายืนถ่ายทำคลิปอยู่ณบริเวณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ผนวกกับคลิป การรับชมบรรยากาศ นะครับ ยามเย็นที่บริเวณ อ่าวสัตหีบที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือทางด้านเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วฮะก็ยังพอมองเห็นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณ ใกล้ๆชายหาดของอ่าวสัตหีบ ซึ่ง อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ จากจุดนี้ ก็จะสังเกตว่ายังมีพื้นที่ที่เป็นชายหาดอยู่นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลงก็ยังมองเห็นชายหาดที่ ยาวไกลไปอยู่นะฮะโค้งไปนะครับ เข้าไปในเขตฐานทัพเรือสัตหีบ นะครับ นี่ก็เป็นที่ ทอดสมอของบรรดาเรือประมงขนาดเล็กขนาดกลาง นะจะไม่ค่อยมีขนาดใหญ่เข้ามาทอดสมอกันนะครับ บางส่วนก็ออกไป จับปลาตกปลาใช้เรือคายัก นะออกไป ตกปลานะครับได้มาบ้างก็พายเรือกลับเข้ามาช่วงเย็น <laughs> นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำหรับนั่งพักผ่อน รับลมทะเลนะครับในช่วงกลางวันนั้นลมจากทะเลก็คือลมทะเลเนี่ยที่พัดเข้าหาฝั่งนี่นะครับ ก็จะทำให้จุดนี้เย็นสบายนะครับ เราก็อยู่ใต้ร่ม ทิวตาลด้วยแล้วก็ร่มไทรนะครับเย็นสบายครับ มีโอกาสไปนั่งเล่นได้ครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยว นะครับก่อนที่จะเดินทางไปกินกาแฟด้านในฮะ กาแฟด้านในคาเฟ่อยู่เลยบล็อกยามนี้ไปประมาณ โค้งหนึ่งนะฮะ อยู่เลยบล็อกยามนี้ไปประมาณโค้งหนึ่งก็ถึงแล้วฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าบอกว่าไปทานคาเฟ่อเมซอนก็ไม่ต้องแลกบัตรนะฮะเขายินดีอำนวยความสะดวกให้ครับ
ครับวันนี้ก็พากันเดินเที่ยวกันจนกระทั่งเกือบจะค่ำมืดแล้วนะครับ วันนี้เวลาของรายการก็คงจะต้องยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราไปเที่ยวไหนเรามาติดตามชมกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ